สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมที่รีวิวแนวแสดงสดไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มา test แนวโชว์แนว mid low กันบ้างนะครับนะว่าจะได้ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวไล่ความถี่กันใหม่เลยนะครับ จากความถี่แหลมก่อนนะครับ โอเค เอาประมาณนี้นะ หยาบๆหน่อยนะครับ ไม่แหลมใสเยอะนะครับเสียงกลางนะครับผม เสียงแหลมก่อน ใครชอบอืดอืด mid low นะครับผม ได้เลยนะ โอเคผมเอาตัวนี้
ดีเจฟุกจัดให้
ยกปลายแหลมไปหน่อยนึงนะครับ อันนี้ไม่มี pre นะ test sound สดๆเลยนะครับนะ ถ้าหมุนกลับไปก็จะได้เนื้อ mid low นะครับ ชุด sub นะครับ
ดีเจฟุกจัดให้
มันมาต่อกับความถี่โทนกลางแหลมนะครับ โอเค ใครที่ชอบแนวประมาณนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันแน่นอนนะครับ จัดหนักจัดเต็มได้เลยนี่ขนาดยังไม่ได้พ่วงกับ pre นะครับผมถ้าพ่วงกับ pre เราสามารถที่จะ boost หรือ cut ความถี่ในช่วงใดช่วงหนึ่งที่มันเกินขึ้นมาหรือมันยังไม่พอนะครับ เราสามารถ boost หรือ cut เพิ่มได้เลยนะครับนะ อันนี้ผม test แนวดิบๆเลยนะครับ ก็คือวิ่งออกจากเครื่องเล่นมาแล้วก็มาเข้าครอสนะครับผม sound ดิบๆก็จะประมาณนี้ครอสตัดได้ประมาณนี้นะครับผมถ้ามี pre เราสามารถตัดหรือ boost เพิ่มได้อีกเยอะกว่านี้เลยนะครับนะอันนี้ผม test ให้ดูก่อนว่าขนาดไม่มี pre นะครับผมยังได้ขนาดนี้นะครับผมฝากกันด้วยนะลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาครอส3ทางนะครับผมตัวนี้เป็นเข้า1นะมีเข้า2ด้วยนะครับแต่ตัวนี้เป็นเข้า1นะครับผมเข้า1ออก3ราคาอยู่ 2,990 บาทนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับนะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ